จินตนิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ลุ่มน้ำนำมทา โดยสุชีพปุญญานุภาพ ลุ่มน้ำนำมทาตอนที่สองวิ่งไล่ความอยาก บัณฑิตหนุ่ม สมสารกลับไปหามารดาบิดาของตนประหนึ่งนกที่ถูกลูกธนูบาดเจ็บสาหัส เขาคลานเข้าไปกราบเท้าสารภาพความผิดสิ้นเชิง ข้าแด่ท่านมารดาบิดา ลูกไม่เคยคิดเลยว่า จะเป็นคราวเคราะห์กรรมทำให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้น จนกระทั่งลูกได้กลายเป็นคนอกตัญญูเพราะความอายต่ออำมาตย์ราชมนตรี บัดนี้ลูกมาสารภาพผิดขอรับโทษทุกประการ ท่านบิดาได้กล่าวตอบว่า ลูกเอ๋ยพ่อแม่มิได้ถือว่าเจ้าได้ทำความผิดร้ายแรงอย่างไรเลย เราทั้งสอง มีความห่วงใยเจ้ายิ่งนัก เกรงว่าจะถูกลงพระราชอาญา เมื่อเจ้าพ้นผิดมาได้พ่อแม่ก็พลอยยินดีด้วย เจ้าจงตั้งต้นทำความดีใหม่ ความพลั้งพลาดครั้งนี้จะเป็นบทเรียนให้เจ้ามีสติรอบคอบยิ่งขึ้น พ่อแม่ให้อภัยแก่เจ้าเสมอ จึงช่วยปกปิดมิให้เจ้าได้อายในที่เฉพาะพระพักตร์แห่งพระราชา เมื่อตรัสถามว่ารู้จักเจ้าหรือไม่ถึงอย่างไรเจ้าก็ควรสำนึกว่าพระราชาพระองค์นี้ มิได้ทรงวางอุบายมาจับผิดคนแล้วทำลายให้ย่อยยับ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเจ้าก็คงไม่มีโอกาสได้กลับมา ยิ่งกว่านั้นเจ้าก็คงถูกประหารให้อับอายต่อหน้าคนทั้งหลายว่าเป็นคนอกตัญญู พ่อพิเคราะห์ดูแล้วเห็นว่า เป็นการเลือกเฟ้นคนดีไว้ทำงาน และขณะเดียวกันก็เป็นการสอนคนที่ยังไม่ดีพอให้สำนึกตนได้ พ่อจึงนึกว่าถ้าเจ้าตั้งใจทำความดี พยายามหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเสียหายแล้วก็อาจจะเข้ารับราชการได้ในโอกาสต่อไป กราบลงแทบเท้าของมารดาบิดาสะอึกสะอื้นกล่าวขอขมา และให้ปฏิญาณที่จะอยู่ในความดีแก้ตัวให้จงได้การให้อภัยของท่านผู้บังเกิดเกล้าทั้งสองทำให้เขาเห็นคุณงามความดีของท่านมากขึ้น และได้รู้สำนึกในพระคุณเต็มเปี่ยม ตั้งใจสนองพระคุณจนเต็มกำลังความสามารถ ด้วยเงินที่พระราชทานมานั้น ท่านมารดาบิดาได้ซื้อที่นาคืน และยังมีเหลือพอทำทุนต่อไปอีกพอสมควร บัณฑิตหนุ่มผู้พลาดจากตำแหน่งสำคัญแค่เอื้อมในราชสำนัก ก็กลายเป็นชาวนาที่ขยันขันแข็งเขาทำงานอย่างไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากช่วยมารดาบิดาให้มีความสุขขึ้น จนเป็นที่สังเกตเห็นได้ชัดจากเพื่อนบ้านต่างพากันสรรเสริญอยู่ทั่วไป และขณะที่ข้าวกล้าในนาเขียวชอุ่มดีแล้ว ชายหนุ่มมีเวลาว่างก็พยายามทบทวนท่องจำความรู้ที่เคยศึกษาจากอาจารย์เมื่อก่อนออกเดินทางไปอย่างแข็งขัน ความผิดพลาดครั้งที่แล้วทำให้เขามีใจบึกบึน ไม่กลัวต่อความยากลำบาก เอาใจใส่ปฏิบัติบำรุงท่านมารดาบิดาอย่างดียิ่ง เมื่อมีความเพียรทำการงานและปฏิบัติชอบในมารดาบิดาของตน ก็เกิดความอิ่มใจทำให้เกิดความสุขได้ คนเรานั้น ถ้าไม่ด่วนทอดอะไรในชีวิต ไม่คิดว่าเสียหายจนหมดหนทางแก้ เมื่อผิดพลาดอะไรลงไป ก็อาจกลับตัวตั้งต้นทำความดีใหม่ สร้างความสดชื่นให้แก่ชีวิตที่อับเฉา นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตนได้ เพราะในคนที่เกิดมาในโลกน้อยคนนักหรือเกือบหาไม่ได้เลยที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาด แต่คนที่ดีนั้น คือคนที่พยายามแก้ไขความผิดพลาดของตนเพราะฉะนั้น คำว่าลุกขึ้นนั่งเถิด จงทำตามคำสอนของท่านผู้ตรัสรู้เถิดดังนี้จึงเท่ากับเป็นคำเตือนใจ ผู้หลับเพราะความหลงให้ตื่นขึ้น รวมทั้งเตือนใจผู้หกล้มพลั้งพลาดให้ลุกขึ้นแก้ไขความพลาดพลั้งที่แล้วมา เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวปรากฏว่าชาวนาสองสามีภรรยาได้รับผลดีจากการทำนาซึ่งมีบุตรของตนเป็นหัวแรงในปีนั้น ยิ่งกว่าที่เคยได้รับมาก่อนต่างก็ชื่นชมในผลนั้นและพอใจในการกระทำแห่งบุตรของตนเป็นที่ยิ่ง ครั้นแล้วโดยไม่ได้นึกฝันมีราชบุรุษเดินทางมาจากนครพันธุมดี แจ้งให้ชายหนุ่มและมารดาบิดาทราบว่า พระราชา มีรับสั่งให้ตามตัวเขาไปเข้าเฝ้าซึ่งได้ยังความฉงนสนเท่ใจให้เกิดแก่คนทั้งสามเป็นอันมาก ต่างก็เดาไม่ถูกว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายอย่างไรอีก ชายหนุ่มยังรู้สึกเข็ดขยาดอยู่ในเหตุการณ์ที่แล้วมาก็อดประหวั่นพรั่นพรึงมิได้ ท่านมารดาบิดา สั่งสอนให้ระมัดระวังเจียมตน และตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ซึ่งชายหนุ่มก็กราบรับคำสอนจากลาไปพร้อมด้วยราชบุรุษนั้น ในการเดินทางเลียบลำน้ำนำมาทาครั้งนี้ ชายหนุ่มหรือบัณฑิตหนุ่มมีความรู้สึกเต็มไปด้วยปริศนา ดูว่าทุกสิ่งช่างเป็นเรื่องลึกลับไปหมดเขาจึงระแวงสงสัยและระมัดระวังไปทุกอย่าง จนขาดความสนใจในความงามตามธรรมชาติของริมน้ำและทิวเขาวินไทยอันชอุ่ม มีวิหกนานาชนิดเริงร้องผ่านไปมาและจับบนกิ่งไม้ นกออกกระพือปีกอยู่กับที่ใกล้ชายฝั่งเป็นเวลานาน เมื่อมองหาปลา ครั้นเห็นแล้วก็ทิ้งตัวบินโฉบลงไปในน้ำคาบปลาเล็กติดขึ้นมาด้วย กระรอกวิ่งโลดไล่กันอย่างสนุกสนานบนกิ่งไม้ข้างทาง ชะนีโหนตัวร้องเสียงก้องมองดูคนทั้งสอง ที่เดินทางอย่างสนใจ เมื่อรอนแรมมาจนถึงพันธุมดีแล้วราชบุรุษก็นำไปพบอำมาตย์ผู้หนึ่ง ซึ่งรับพระราชโองการโดยเฉพาะจากพระราชา ให้คอยพบกับบัณฑิตหนุ่ม อำมาตย์ผู้นั้นแจ้งให้ทราบว่า เขามีวิริยะอุตสาหะประกอบอาชีพเลี้ยงมารดาบิดาจึงพอพระราชหฤทัย มีพระราชประสงค์จะส่งให้ไปรับราชการในเมืองน้อยต่างๆที่ขึ้นอยู่กับพันธุมดีนครพร้อมด้วยผู้ที่ทรงเลือกแล้วอีก8คน แต่ก่อนที่จะส่งไปขอให้บุคคลทั้ง9เลือกเมืองที่ตนชอบจะไปอยู่ กราบทูลให้ทรงทราบพร้อมทั้งเหตุผลที่พอใจที่จะไปอยู่ณเมืองนั้นๆส่วนที่จะทรงพระกรุณาโปรดให้ใครไปอยู่เมืองใดนั้นจะตรัสสั่งภายหลัง บุคคลทั้ง8ได้เลือกและแสดงเหตุผลเสร็จสิ้นไปแล้วยังเหลือแต่บัณฑิตหนุ่มผู้เดียว กล่าวแล้วก็ระบุชื่อเมืองพร้อมชี้แจงให้ฟังว่าเมืองไหนมีลักษณะอย่างไร เมืองที่อยู่ไปทางตะวันออกเป็นชายแดนทางต้นน้ำนำมาทาเป็นเมืองภาษี ซึ่งนำรายได้เข้าสู่พระคลังเป็นอันมาก เมืองถัดไปเป็นเมืองพ่อค้ามีความเจริญเพราะตั้งอยู่ใกล้ราชธานี นอกจากนั้นยังมีเมืองชายแดนด้านใต้ เป็นเมืองกันดารมีป่าดงพงทึบ ยากที่จะไปมาโดยไม่ใช้สัตว์พาหนะและเสบียงทาง บัณฑิตหนุ่มพิจารณาแล้วคิดว่าถ้าจะเลือกไปอยู่เมืองที่มีรายได้ทางภาษีหรือเมืองที่มีความเจริญมากพระราชาก็จะทรงเห็นว่าเป็นคนโลภ หรือเห็นแก่ความสะดวกสบายจึงตกลงใจเลือกเมืองกันดารทางชายแดนภาคใต้โดยชี้แจงให้เหตุผลว่า ตนเป็นลูกชาวนาเคยชินกับความยากลำบากจึงใคร่รับราชการสนองพระคุณในดินแดนที่กันดาร อำมาตย์ผู้นั้นได้เตือนให้พิจารณาดูให้รอบคอบอีกครั้งหนึ่งพร้อมทั้งกล่าวเพิ่มเติมว่าทุกคนที่ไปอยู่ในเมืองต่างๆนั้น ไม่ว่าอยู่ในเมืองที่มีความเจริญมีความเป็นอยู่สะดวกสบายหรือกันดารก็ตาม จะได้รับพระราชทานรายได้ในขั้นแรกไม่มากนัก และการที่จะทรงเลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มเงินรายได้ผู้ใดนั้นเป็นเรื่องที่จะทรงพิจารณาในภายหลัง บัณฑิตหนุ่มพิจารณาอีกครั้งก็มีความกระหยิ่มยินดีว่า คราวนี้ตนเลือกถูกต้องแน่เป็นการแสดงความไม่โลภของตนจึงยืนยันให้อำมาตย์ผู้นั้นนำความกราบบังคมทูลพระราชาต่อไป คนอื่นๆอีก8คนจะได้ไปที่ไหนบัณฑิตหนุ่มหาทราบไม่ คงทราบใน 2-3 วันต่อมาว่า ตนได้รับพระราชบัญชาให้ไปอยู่เมืองชายแดนภาคใต้ตามที่เลือกนั้น อันเป็นเมืองที่ มีรายได้เกือบจะไม่คุ้มกับความลำบากความกันดารเพราะในการเดินทางจะต้องเตรียมเสบียงและสัตว์พาหนะบรรทุกของ นอกจากนั้นยังเป็นเมืองที่หาน้ำใช้ยาก คนที่อยู่ในเมืองนั้น ก็มีความเป็นอยู่ไม่ต่างอะไรจากคนป่า แม้การปลูกบ้านสร้างเรือนก็ไม่นิยมทำให้งดงามน่าอยู่เพียงนำไม้มาพาดมุงด้วยใบไม้หรือเอาดินมาทำเป็นกระท่อมก็อยู่กันได้ เมื่อบัณฑิตหนุ่มส่งข่าวให้มารดาบิดาของตนทราบแล้ว ก็เดินทางไปกับราชบุรุษอื่นๆอีกบางคนซึ่งรวมไปด้วยในฐานะเป็นผู้น้อยกว่าตนการเดินทางอันฝ่าความยากลำบากตลอดระยะเวลานานกว่า7 วันได้สิ้นสุดลง เมื่อไปถึงเมืองนั้นบัณฑิตหนุ่มก็เต็มไปด้วยความหดหู่ เพราะไม่มีความเจริญใดๆอันน่าพอใจเลย ต้องมาอยู่อย่างกันดารร่วมกับคนทั้งหลายในเมืองนี้ ด้วยการเลือกของตนเขากระวนกระวายใจนอนไม่หลับรำพึงถึงการที่อุตสาหะศึกษาวิชาความรู้ลงทุนไปแข่งขันคัดเลือกก็ด้วยความประสงค์ที่จะมีความเป็นอยู่มีฐานะที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ครั้นแล้วกลับเลือกมาอยู่ในเมืองกระท่อมดินและกระท่อมใบไม้ที่มีความเป็นอยู่เลวยิ่งกว่าบ้านนาของตนซึ่งคล้ายกับเป็นการลงโทษตนเอง ทั้งรายได้ ก็ไม่ดีไปกว่าคนที่เลือกอยู่ในเมืองที่มีความสะดวกสบายคิดแล้วแทบจะลาออกไปทำนาต่อไปตามเดิมแต่ก็ฉุกคิดว่าการที่ตนมาอยู่ในถิ่นกันดารเช่นนี้พระราชาคงจะทรงกรุณาโยกย้ายให้หรือเพิ่มรายได้ให้ภายในเวลาอันไม่นานนักจึงตกลงใจอยู่ต่อไปในเมืองป่านั้น1 ปีผ่านไปก็คงไม่มีข่าวอะไรที่ดีขึ้นสำหรับตนล่วงเข้าเกือบปลายปีที่2จนกระทั่งปีที่2ล่วงไปก็ไม่มีข่าวอะไร ความหวังของบัณฑิตหนุ่มเริ่มจางลงเพราะในฐานะของตนไม่มีอะไรดีขึ้นไม่มีรายได้เพิ่มไม่ได้เลื่อนตำแหน่งหรือโยกย้ายไปที่อื่น ความต้องการต่างๆที่เผาจิตใจมาเป็นเวลา2 ปีเศษ ยิ่งเพิ่มความรุนแรงยิ่งขึ้นจนทำให้เขากลัดกุ้มกระวนกระวายไม่เป็นอันคิดอ่านทำอะไรให้ดีขึ้นได้ ครั้นครบปีที่3ก็ไม่มีข่าวอะไรอีกเช่นเคย ความอดทนเริ่มหมดไปเขาครุ่นคิดถึงการจะกลับไปอยู่บ้านนาของตนตามเดิม หมดอาลัยที่จะเป็นผู้ก้าวสู่ความเจริญใดๆต่อไปพระราชาทรงลืมแล้ว ในที่สุดก็ตกลงใจว่าจะกลับสู่บ้านนาของตนเลิกทะเยอทะยานในยศศักดิ์เสียที ในคืนนั้นเองเขาก็เริ่มพบความสุขใจเป็นครั้งแรกหลังจากที่วุ่นวายใจมาตลอดเวลา เพราะรู้สึกว่าไม่ต้องวิ่งไล่ตามความทะยานอยาก หรือไม่ต้องถูกผูกมัดกระชากไปตามความปรารถนาอย่างรุนแรงของตน เขาจึงออกไปเดินเล่นในที่ใกล้เคียงด้วยความสุขใจได้ยินหรือมองดูอะไรก็ไม่รกหูรกตาเหมือนแต่ก่อน ความผ่อนคลายกัดคุ้มรุมร้อน ทำให้เห็นได้ว่า เมื่อไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความทะยานอยากแล้ว ก็จะหาความสุขได้ในที่ทุกสถาน เมื่อคิดได้เช่นนั้น จึงกลับสู่ที่ของตน ตกลงใจอีกใหม่ว่าจะคงอยู่ที่นั้นต่อไป แม้จะไม่ได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นเลย วันรุ่งขึ้นเวลาสาย บัณฑิตหนุ่มดีใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นมารดาบิดาของตน เดินทางมาพร้อมกับราชบุรุษหลายคนจากพันธุมดี มีพระราชโองการให้เขาเลื่อนตำแหน่ง มีรายได้สูงขึ้น และโปรดให้อพยพมารดาบิดามาอยู่ด้วย ภายในพระราชอุปถัมภ์ แต่บัณฑิตหนุ่มก็นิ่งอึ้งตะลึงไป เมื่อได้อ่านข้อความในพระราชสารตักเตือนตอนหนึ่งว่า ที่เราเลื่อนตำแหน่งให้นี้ ก็ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว ที่เจ้ามีความอดทนอยู่ในที่กันดารได้ถึง3 ปี แต่ถ้าจะกล่าวถึงงาน หรือการสร้างความเจริญแล้วก็ไม่ปรากฏว่าเจ้าได้ทำอะไรให้ดีขึ้น นอกจากรักษาการงานให้เป็นไปตามเดิมวันหนึ่งวันหนึ่ง เมืองป่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้น เราจึงขอเตือนเจ้าว่า เพียงแต่คิดเร่งหรือคิดอยากจะให้ตนเองเจริญรุ่งเรืองแต่อย่างเดียว โดยไม่ลงมือสร้างความเจริญให้แก่หน้าที่การงานภายในความรับผิดชอบของตนนั้น จะเป็นเหมือนตราชูที่เบาข้างหนึ่ง แต่หนักอีกข้างหนึ่ง เมื่อหนักแต่ข้างที่อยากให้ตนเจริญ แต่เบาในข้างที่ทำหน้าที่ของตนให้เจริญ จึงไม่สมส่วนกัน ทางที่ถูก เจ้าควรทำป่าให้เป็นเมืองขึ้นมาให้ได้ แม้จะเป็นเมืองป่า แต่ถ้าเจ้าคิดหาทาง หรือลงมือทำด้วยความตั้งใจ เจ้าก็อาจสร้างพันธุมดีขึ้นในป่าได้ เพราะฉะนั้น เจ้าก็คงเห็นแล้วว่า เรามิได้ลืมใครเลย ถ้าเขาจะทำหน้าที่ให้ดีขึ้นเสมอ